สวัสดีค่ะทุกคน Mew About Mew Channel นะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์กับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตในวัย 32 และที่สำคัญค่ะ เดินทางคนเดียวด้วย การเดินทางในวันนั้นนะคะก็คือไปขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมือง และไปลงที่จังหวัดอุบลค่ะ การไปอุบลในวันนั้นก็คือ ไปร่วมงานและช่วยงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของครอบครัวน้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน ซึ่งแน่นอนค่ะ ตัวมิวก็ต้องเดินทางล่วงหน้าไปก่อน 1 วัน ก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายน เพื่อว่าจะไปช่วยท่านในเรื่องเตรียมสถานที่และเตรียมอาหาร เพื่อจะใช้ในวันงานนะคะ แต่ถ้าถามถึงประสบการณ์ในการนั่งเครื่องบินในวันนั้นน่ะหรอคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะ มีแต่คำว่าตื่นเต้นเต็มไปหมด ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นตั้งแต่รู้ว่าจองตั๋วได้ พอรู้ว่าจองตั๋วได้ปุ๊บ เรา plan ในหัวเลยค่ะ เราเตรียมอะไรไปบ้าง เสื้อผ้าไปกี่ชุด เตรียมของใช้ส่วนตัวอะไรไปบ้าง ถึงขนาดว่ามิวปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะคะ ในการขึ้นเครื่องมาก่อน เฮ้ย ว่าเราเตรียมอะไรไปได้บ้างวะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามือใหม่อย่างมิว จองตั๋วยังไง อุ้ย จองตั๋วว่าซั่น จองตั๋วยังไง เดินทางยังไงตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้านไปจนถึงสนามบินอุบล มาค่ะ ให้คลิปหลังจากนี้เล่าเรื่องนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่แอปคายักก่อนนะคะทุกคน พอเข้าแอปคายักมาแล้วจะเจอหน้าตาประมาณนี้ให้กดที่รูปเครื่องบินและค้นหาเที่ยวบินค่ะ หลังจากแตะไปที่รูปเครื่องบินและค้นหาเที่ยวบินแล้วให้สังเกตหมายเลข 1 ถึง 6 นะคะ นั่นคือต้องใส่ข้อมูลตั้งแต่ 1 ถึง 6 นะคะว่าเราจะไปเที่ยวเดียวไปกลับ จะไปขึ้นเครื่องที่ไหนลงเครื่องที่ไหนไปเมื่อไหร่ ผู้เดินทางกี่คนประมาณนี้ เมื่อใส่ข้อมูลครบทั้ง 6 ข้อแล้วให้กดค้นหาเที่ยวบินได้เลยนะคะ นี่จะเป็นไฟลท์และราคาเที่ยวบินต่างๆ พอสมมุติมิวเลือกถูกที่สุดดีที่สุดจะมีหลายเว็บไซต์เปรียบเทียบราคา สมมุติเลือกที่ trip.com จะมีนโยบายให้กดยืนยันค่ะ เลือกสัมภาระนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเลือกก็ได้ อันนี้จะใส่ข้อมูลผู้ทำการจองค่ะ พอใส่ข้อมูลเสร็จแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ประกันต่างๆ นานา เรื่องประกันอุบัติเหตุ เช็คอินก่อนกำหนด ชดเชยปัญหาต่างๆ ในระหว่างอยู่สนามบินหรืออะไรก็ตามแต่ คุ้มครองสัมภาระใต้เครื่องนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการชำระเงินนะคะ การชำระเงินจะมี 3 ช่องทางนะคะ ที่มิววงไว้ ทำให้เสร็จภายใน 28 นาทีค่ะ นี่คือหน้าตั๋วที่มิวทำการจองได้จริงๆนะคะ หน้าตั๋วจะมีกำหนดการต่างๆ ระบุไว้ชัดเจนค่ะ ก่อนจะไปขึ้นเครื่องขอสระผมไดร์ผมก่อนนะคะ เนื่องจากไม่ได้สระผมมา 2 วันแล้ว เดี๋ยวชาวบ้านเหม็นเอานะคะ ไปค่ะทุกคน เราจะไปสนามบินดอนเมืองกันนะคะ อันนี้คือเส้นทางลัดที่เราจะไปรอรถเมล์กลางซอยรามคำแหง 39 จะไปรอรถสองแถวหรือว่ารถเมล์สาย 36 ก เพื่อจะไป MRT ห้วยขวางนะคะ นี่จะเป็นป้ายรถเมล์ค่ะ ที่เราจะรอรถสองแถวหรือว่ารถเมล์สาย 36 กไก่ค่ะ
เดินมาจากบ้านแล้วมานั่งรอรถไม่กี่นาที เห็นไหมรถแดงๆสองแถว เราจะนั่งรถสองแถวสีแดงนั่นแหละ ไป MRT ห้วยขวางกัน มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนเด้อ
ค่าโดยสารของรถสองแถวจะอยู่ที่ 8 บาทตลอดสายนะคะ ถึงแล้วค่ะ MRT ห้วยขวาง เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อตั๋วเพื่อจะไปลงที่สถานีบางซื่อนะคะ ตั๋วโดยสารจะสามารถซื้อกับพนักงานโดยตรง หรือว่าจะซื้อที่ตู้อัตโนมัติก็ได้นะคะ
ขึ้นจากห้วยขวางมาถึงสถานีบางซื่อ น่าจะใช้ประมาณระยะเวลาประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะ อันนี้ซื้อตั๋วแล้ว ซื้อตั๋วจากสถานีบางซื่อไปดอนเมืองแล้วอยู่ที่ 33 บาทนะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าชานชาลากัน ไปดอนเมืองกันเนาะ
ตรงนี้จะเป็นชานชาลารอรถไฟนะคะ ในระหว่างรอรถไฟนะคะ อ้าว เห็นรถไฟก็เลยขอเซลฟี่สักนิดนึงนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปที่สนามบินดอนเมืองกันนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในตัวรถไฟก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ สถานีสนามบินดอนเมืองนะคะ เมื่อเราออกจากรถไฟเราก็จะมองไปนู่นนะคะ ไกลๆก็จะเป็นลาน landing ลาน take off อันนี้ก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารนะคะ เข้ามาในอาคารแล้วรู้สึกหิวก็เลยหาอะไรหม่ำสักหน่อยนะคะ อันนี้คือหน้าตา boarding pass นะคะ หลังจากที่เราไปเช็คอินกันที่เคาน์เตอร์นะคะ boarding pass จะมี 2 ใบนะคะ ใบเล็กสำหรับเจ้าหน้าที่สายการบิน ส่วนใบยาวก็คือของตัวเราเองนะคะ ก่อนทำการเช็คอินค่ะ ให้แสดงหลักฐานการจองพร้อมบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะคะ นี่คือจุด Security Check ค่ะ จะเป็นจุดที่ตรวจเช็คสัมภาระ กรณีที่เรานำติดตัวขึ้นเครื่องด้วยนะคะ จะตรวจเช็คหาสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ไม่อยู่ในมาตรการที่กำหนดนะคะ พอเราผ่านจุด Security Check เข้ามาก็จะมีร้านค้าหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายอาหารเครื่องดื่ม มี 7-Eleven มีร้านช้อปปิ้ง พวกเสื้อผ้าพวกเครื่องสำอางนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเซเว่นในสนามบินดอนเมืองนี่นะคะ ของที่ขายอยู่ในเซเว่นสนามบินนะคะ ราคาพอๆกันกับเซเว่นทั่วๆไปเลยนะคะ นอกจากจะมีแหล่งช้อปปิ้งทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้าของใช้ต่างๆแล้ว ยังมีให้เราค่ะนั่งชมวิวเครื่องบิน landing take off เนี่ยนะคะ ระหว่างที่รอขึ้นเครื่อง ในระหว่างที่นั่งมองเครื่องบินเพลินๆค่ะทุกคน เจออีเมลแจ้งเตือนเข้ามาประมาณนี้แหละค่ะ เที่ยวบินเดิมเที่ยวบินใหม่ นั่นหมายความว่า flight ถูกเลื่อนออกไปค่ะ ได้เข้ามาในตัวเครื่องบินนะคะ โอ้โห ที่นั่งเยอะมาก แถวหนึ่งมี 6 ที่นั่งแบ่งเป็นฝั่งละ 3 นะคะ เมื่อเราหันหน้าไปทางท้ายเครื่องบินนะคะ ฝั่งขวามือเราจะเป็น A B C ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็น D E F นะคะ ส่วนเลขที่ของแถวนะคะ จะนับจากหน้าสุดไปยังท้ายสุดเลยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าที่นั่งเราอยู่ตรงไหน ให้นั่งลงไปก่อนนะคะ เพื่อลดการกีดขวางทางเดินแก่ผู้โดยสารท่านอื่นค่ะ ในระหว่างที่เรานั่งอยู่ในเครื่องบิน จะมีเจ้าหน้าที่สาธิตการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินในเครื่องบินนะคะ และเจ้าหน้าที่จะประกาศข้อระเบียบหรือกฎปฏิบัติต่างๆ ในระหว่างที่อยู่ในเครื่องบิน โปรดตั้งใจฟังและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อความปลอดภัย ถึงสนามบินอุบลโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะทุกคน แต่กว่าจะได้ขึ้นเครื่องบินนะคะ ใช้เวลารอขึ้นเครื่อง 4-5 ชั่วโมงเลย ด้วยที่ว่าตัวมิวเองมาถึงก่อนเวลาเช็คอินก็ราวๆ 2 ชั่วโมง บวกกับ flight delay อีกค่ะ ก็เวลารวมๆแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ 4-5 ชั่วโมง กับการที่เราสิงสถิตอยู่ในสนามบินนะคะ แต่พอได้ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ เครื่อง take off ออกจากสนามบินดอนเมืองไปจนถึงสนามบินอุบลก็ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆค่ะ ถึงปลายทางนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่รวบรวมประสบการณ์ของมิวนะคะ กับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ภายในคลิปนะคะ ซ่อนความตื่นเต้นเต็มไปหมดทุกอณูของคลิปเลยทีเดียวนะคะ การจองตั๋วได้การได้นั่งเครื่องบินจนกระทั่งไปถึงปลายทางสำหรับมิวก็ถือว่าการเดินทางนี้ complete แล้วนะคะทุกคน ท้ายที่สุดนี้อยากจะกล่าวขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปของมิวตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ติชมหรือให้คำแนะนำกันได้นะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับการขึ้นเครื่องบินนะคะ แต่จะขึ้นที่ไหนอย่างไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ